เสกหรือ manifest นะคะอะไรก็ได้เป็นจริงได้ง่ายๆนะเสกอะไรก็เป็นจริงได้ง่ายๆแค่ทำสามสิ่งนี้จุดเริ่มต้นของการที่คุณจะไปสู่สิ่งที่คุณอยากจะได้และมันเกิดขึ้นจริงด้วยนั่นก็คืออะไรนั่นก็คือ desire หรือว่าความปรารถนาของคุณอันเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นและเป็นจุดสุดท้ายด้วยนะหมายความว่าอะไรถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะไปที่ไหนคุณจะไปไม่ถูกทางมันจะไม่มีหมุดที่ปักไว้ชัดเจนว่าคุณจะเดินทางยังไงนะอยากได้ความสำเร็จค่ะความสำเร็จต้องชี้มาเลยว่าสำเร็จด้านไหนสำเร็จเรื่องอะไรสำเร็จแบบไหนคือมันจะต้องเจาะจงมาสักนิดหนึ่งถ้าความสำเร็จเนี่ยบางทีมันจะกว้างไปแล้วคุณก็จะแบบสำเร็จคืออะไรนิยามที่แท้จริงของความสำเร็จคืออะไรบางคนแค่ได้อยู่บ้านชิลๆได้ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ก็เรียกว่าสำเร็จแล้วนะหรือบางคนต้องแบบมีเงินเป็นพันล้านถึงเรียกว่าสำเร็จหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นคำว่าสำเร็จเนี่ยมันจะต้องไปขยายแตกแขนงออกมาอีกสักนิดนึงเพื่อให้เราเดินทางได้ง่ายมากขึ้นใช่ไหมคะอย่าเชื่อนะที่บอกว่าฉันได้สิ่งนี้แล้วฉันต้องเสียสิ่งนี้ถ้าฉัน lucky in game แล้วฉันต้องไม่ lucky ไม่ lucky in love อย่างเงี้ยไม่จริงคุณสามารถอยู่ในความมั่งคั่งได้ในทุกด้านเลยถ้าคุณตั้งใจจริงๆอยากจะมีความรักดีๆก็เป็นความรักก่อนรักใครรักตนเองรักทุกสรรพสิ่งรอบข้างมีความเห็นอกเห็นใจต่อผู้คนเวลาที่คุณอยู่ในสภาวะของความที่เป็นความรักคุณก็จะดึงดูดความรักได้ง่ายขึ้นถูกไหมคะถ้าเป้าหมายของคุณคือความรักเพราะฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่คุณจะต้องเดินทางต่อข้อที่สองนั่นก็คือการโฟกัสการจดจ่อไปอยู่ที่สิ่งที่คุณปรารถนาเมื่อคุณมองหาสิ่งใดคุณจะเห็นสิ่งนั้นใช่ไหมคะเมื่อคุณเริ่มต้นที่จะมองเอาสิ่งนี้เป็นโกคุณมองไปที่ตรงนั้นสิ่งนี้ก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆโทนี่โรบินส์บอกว่า where focus goes energy flows ที่ไหนที่คุณโฟกัสไปพลังงานของคุณก็จะไหลไปที่นั่นเมื่อพลังงานของคุณไปไหลไปที่นั่นสิ่งที่คุณโฟกัสก็จะเติบโตขึ้นโอเคไหมนั่นเป็นที่มาว่าเฮ้ยทำไมคุณถึงได้แบบว่าเสกอะไรก็เป็นจริงได้ง่ายๆเพราะอะไรเพราะสิ่งที่คุณโฟกัสไปมันโตขึ้นมันขยายขึ้นมันเกิดการดึงดูดเข้ามาสู่ชีวิตของคุณง่ายขึ้นผลลัพธ์มันก็จะเกิดขึ้นจากตรงนี้แหละโอเคไหมนี่เป็นคีย์ง่ายๆเลยอ่ะทีนี้ให้ข้อสุดท้ายเลยคือ feeling feeling คือความรู้สึกความรู้สึกเนี่ยมันจะทำให้คุณเสมือนว่าคุณได้อยู่ในสภาวะนั้นแล้วคุณได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นแล้วได้เป็นสิ่งสิ่งนั้นแล้วได้รวยแล้วได้มีความรักที่ดีแล้วอะไรก็ตามแต่ได้เป็นได้มีอะไรก็ตามทั้งหมดนึกออกไหมคะการ feeling มันจะต้องมาก่อนไม่ใช่ว่าฉันมีก่อนฉันถึงจะ feeling ไม่ใช่ว่าฉันมีความรักก่อนฉันถึงจะรู้สึกอยู่ในความรักหรือเป็นความรักหรือกำลังถูกรักแต่มันจะต้องรู้สึกเป็นความรักก่อนรู้สึกว่าถูกรักแล้วก่อนถึงจะมีคนมารักได้เข้าใจสิ่งที่คุยที่สื่อใช่ไหมนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้น feeling คือคีย์สำคัญของการเสก feeling หรืออารมณ์และความรู้สึกคือคีย์สำคัญของการเสกถ้าคุณเสกแบบไร้อารมณ์คุณจะไม่ได้เลยอารมณ์ในที่นี้คืออารมณ์ของการเป็นสิ่งนั้นโดยที่แบบเหมือนลอยอยู่เหมือนลอยแบบแล้วลืมตัวเองไปสักพักหนึ่งลืมสภาวะที่คุณอยู่ในความเป็นจริงไปสักพักหนึ่งอะในขณะที่คุณ feeling คุณลืมไปเลยว่าคุณมีเงินในบัญชีศูนย์บาท อันเนี้ยคือ feeling เข้าใจไหมคะ ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องมีเงินในบัญชีพันล้านก่อน แล้วคุณถึงจะโอ้ยรู้สึกมีความสุขจังเลย รู้สึกรวยจังเลย ไม่ใช่นะ การ feeling ทำให้คุณรวยก่อนทำให้คุณมีก่อน ทำให้คุณเป็นก่อน ทำให้คุณรู้สึกดีได้ก่อน คุณ feel so high ก่อน แล้วไอ้เงินนั้นอาจจะตามมาตามความรู้สึกของคุณ นี่คือสิ่งที่คนพลาด เวลาที่จะเสกแล้วคือแบบ เฮ้ยทำไงให้ฉันมี ทำไงให้ฉันได้ ฉันได้ก่อน ถ้าฉันได้แล้วฉันจะรู้สึกดีอ่ะ ไม่ใช่แบบนี้เลย เนอะไหมคะ โอเคเนาะ นะอ่ะวิธีการใช้ความรู้สึก key แรกเลยนะคะ สามจุดหนึ่ง การใช้ความรู้สึกให้ใช้ความรู้สึกในเชิงบวก positive ได้แล้วนี่ เป็นไปได้ เนอะไหมคะมันเป็นไปได้ ฉันได้รับมาแล้วอะไรเงี้ย มันคือความรู้สึกที่เป็นบวกอะถ้าคุณเจอสถานการณ์ที่มันไม่สบอารมณ์ ให้คุณเปลี่ยนสถานการณ์ใหม่ rewrite สถานการณ์ใหม่ rewrite the situation เปลี่ยนใหม่เลย เปลี่ยนจากการที่ว่า อ่ะ เงินในบัญชีฉันเป็นศูนย์ กูเปลี่ยนใหม่ กูลบ กูเขียนเป็นหนึ่งร้อยล้าน ข้อที่ สามจุดสาม คือ make new experience คือสร้างประสบการณ์ใหม่ ไม่ว่าอะไรก็ตาม บางคนบอกว่าจะรวยได้ไงในเมื่อยังไม่ไม่ได้กินคาเวียร์ จะรู้สึกรวยได้ไงในเมื่อยังไม่ได้รับรู้รสชาติของคาเวียร์ได้เลย คุณไม่จำเป็นต้องรับรู้รสชาติจริง แค่คุณสร้าง experience ในจิตของคุณไป คุณสามารถจินตนาการได้หมด คุณจะรู้ได้ไงว่าคุณกินคาเวียร์จริงๆแล้วชอบ คุณอาจจะไม่ได้อยากกินจริงๆก็ได้ แล้วไอ้การที่คุณกินมาแล้วคุณก็ไม่ได้คิดว่าคุณรวยซะด้วยซ้ำ แต่คุณสามารถจินตนาการได้ว่า เฮ้ย คาเวียร์นี่คือแบบใครได้กินคือชนชั้นสูง ฉันได้กินแล้วฉันเหมือนชนชั้นสูง รสชาติมันอร่อย มันมัน มัน อืม ละมุนตุ้นในปาก คุณจินตนาการได้เลยค่ะ อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกดี เราไม่ได้ต้องการอารมณ์ที่มโนไปก่อน มโนในทางที่สร้างสรรค์ เปลี่ยนสถานการณ์ใหม่ ให้คุณฟุ้งอยู่ได้ตลอดอะ เนึกออกไหมคะ มันอยู่ในโลกแบบเนี้ย แต่ตอนนี้คือแบบโลกไร้กาลเวลา ได้อะไรก็ตามแต่ที่เราอยากจะได้แบบง่ายๆ เอาแบบนี้เปล่า แล้วครูบอกเลยอะไรก็ตามที่มันอยู่ในจิตของคุณได้ มันเกิดขึ้นในโลกความเป็นจริงได้แน่นอน คุณต้องเชื่อสิ่งนี้ นี่นะ คอร์สนี้นะ เจ้าแห่งจิตเนรมิตชีวิตใหม่ ในนี้สอนอะไร ในนี้สอนจิตวิญญาณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นจิตวิญญาณที่เข้มข้น จิตวิญญาณก็คือโลกภายในนั่นแหละนะคะ บางคนเรียกว่าทางธรรม ความเป็นจริงโลกมนุษย์เนี่ยเรียกเรียกว่าทางโลก นึกออกไหมคะ โลกอีกเนี่ย โลกวัตถุเนี่ยเรียกว่าทางโลก ทางโลกและทางธรรม จริงๆเราเรามีสองอย่างนี้ เราต้องเดินทางควบคู่กันทั้งทางโลกและทางธรรม หลายคนจะเอาแค่ทางโลกอย่างเดียว แต่ไม่เอาทางทางจิตวิญญาณเลย คุณจะเหนื่อยมากๆ คุณจะเสกอะไรคุณก็เสกไม่เคยได้นะ แต่อันนี้เสกง่ายมาก คุณจะพบว่าคุณโชคดีมากๆ ในทุกๆวัน เหมือนที่คุยที่ไปที่ไหนก็คือโชคดีตลอด อ่ะ ถ้าใครต้องการผลลัพธ์ของความมั่งคั่งด้วยนะคะ คุยที่แนะนำไปเรียนสองคอร์สนี้เพิ่มควบคู่กัน อ่ะ เอา Divine Feminine ก่อน Divine Feminine ยี่สิบเอ็ด วันปลดล็อกพลังศักดิ์สิทธิ์สู่การเป็นหญิงขั้นเทพ เพื่อเร่งสนามพลังดึงดูดทุกสรรพสิ่ง ทั้งความรักและชีวิตนะทั้ง love and life คุณสามารถดึงดูดได้ทุกสรรพสิ่ง คุณรู้ไหม Secrets of Divine Feminine หรือว่า Secrets of Feminine Energy มันสามารถทำให้คุณกลายเป็นสนามพลังที่สำคัญ เออที่ทรงพลังที่สุดในการดึงดูดแบบง่ายๆ เพราะว่าพลังงานนี้มันคือพลังงานที่ดึงดูดนะเว้ย Feminine Energy คือพลังงานที่ดึงดูดนะ ถ้าคุณอยู่ในสภาวะนี้ได้คุณจะดึงดูดทุกสรรพสิ่งแบบง่ายๆ อ่ะแล้วก็อีกคอร์สหนึ่ง Money Vortex นะอันนี้โฟกัสไปที่เรื่องเงิน สิบเอ็ด กฎลับดึงดูดเงินก้อนใหญ่ให้หลั่งไหลเข้ามาดังพายุ ถ้าคุณโฟกัสความมั่งคั่งร่ำรวยทางด้านการเงิน ก็ไปเรียนคอร์สนี้ แล้วก็ใน Money Vortex เนี่ยไม่ได้สอนแค่ความรวยทางการเงินเท่านั้น แต่เป็นความรวยทั้งหมดเนี่ยห้าด้านด้วยกัน ห้าความมั่งคั่งด้วยกัน สอนอยู่ในนี้ค่ะ ใครสนใจลงแพ็คสาม แพ็คสามโปรโมชั่นราคาพิเศษเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาททุกคนอ่ะสนใจลงทะเบียนนะคะ โอนเงินได้ที่บริษัทคุยที่จำกัด บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะคะ